เขาเรียกว่านางพญาเศรษฐีนะครับหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตนะครับอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยแท้เลยนะครับแท้เลยนะผมพูดตรงๆนะแท้เลยนะเก๊เก๊เขายังไม่ได้ทำนะถ้าถ้าองค์สวยๆก็ราคาแพงนะครับสองหมื่นนะครับช่วง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kondin Channel นะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะ พาท่านมาดูนางพญาของหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ลานนะครับ ผมได้เช่าบูชามา เพื่อเอาไว้บูชาติดตัวนะครับจริงๆแล้วผมก็มีหลายองค์นะครับผมก็ ให้ออกบูชาไปหมดแล้วนะครับองค์นี้ผมเช่ามาหมื่นกว่าบาทนะขนาดลานอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระที่น่าใช้น่าบูชามากครับเนื่องจากว่าผสมมวลสาร เยอะนะครับสมเด็จวัดระฆังแล้วก็ มวลสารในดงครับที่หลวงพ่อได้ เก็บรวบรวมไว้นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ วันที่ทำคลิปตัวผมอยู่ต่างประเทศนะครับผมได้ให้ภรรยาส่งพระองค์นี้มาให้นะครับเพื่อมาทำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ดูครับพระองค์นี้ลานครับแต่เนื้อแก่งนะครับนี่เนื้อแก่งนี่นะครับ เนื้อในของพระนี่จะ ฟูๆนะครับเนื้อเนื้อไม่ใช่เนื้อในเนื้อพระนะออกฟูๆนะครับ ส่วนมากที่ผมเจอนะแต่องค์นี้จริงๆแล้ว เนื้อหาไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับ บางองค์ที่ผมเจอนี่มีเม็ดสีฟ้าๆสีอะไรนี่เต็มเลยนะครับแล้วก็ สมเด็จวัดระฆังนี่จะลอยเลยนะครับจะลอย ตรงนี้สมเด็จวัดระฆัง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเราจะซูมให้ดูนะครับพอดี ถ้าผมจะใช้กล้องส่องนี่มัน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวซูมให้ท่านดูนะครับนี่ครับ คือเป็นพระที่ ดีจริงแล้วมีประสบการณ์ ด้านโชคลาภนะครับลูกศิษย์ลูกหาห่วงห่วงแหนนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพิมพ์นางแดงนะครับเป็นจริงๆก็มีหลายพิมพ์มีคางเขามีอะไร อันนี้เป็นพิมพ์นางแดงนะครับ แต่ออกปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ นี่นะครับตามประวัติก็ออก สร้างให้ที่วัดอัมพวันที่จังหวัดหนองคายนะครับ ดูใต้ฐานนะองค์นี้จะลานนะครับลานอย่างนี้นะครับไม่ไม่แตกกับพระไม่แตกนะ นี่นะครับรอยตัดนะดูให้ชัดๆนะครับรอยตัดเป็นอย่างนี้นะจริงๆผมอยากจะเอากล้องส่องขยายให้ดูแต่ว่า อุปกรณ์มันไม่ครบนะครับ นี่เราผมก็มาทำคลิป outdoor ด้วยนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ นางแดงนะครับท่านจดจำพิมพ์ให้ดีนะครับพิมพ์ทรงจดจำให้ดีเลยนะครับเพราะว่าของปลอมก็เริ่ม ออกมาระบาดเยอะแล้วนะครับ คือตัวผม บูชาพระนี่คือบูชามาเยอะมากนะครับ พระนางพญาหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตนี่ตั้งใจ เช่าองค์นี้ที่ว่าลานๆมาเพื่อบูชาโดยเฉพาะครับเนื่องจาก ถ้าองค์สวยๆก็ราคาแพงนะครับสองหมื่นนะครับช่วงนี้ประมาณ เกือบเกือบสองหมื่นนะครับเคยขึ้นไปถึงสองหมื่นนะครับแต่ช่วงนี้โควิดราคาจะลงมานิดหน่อยนะครับ ผมส่วนตัวผมก็ชอบบูชาผ้าถูกๆเนี่ยครับพวกเรามา เช่าอย่างไอ้บูชานะครับไม่ไม่หนักกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็ ที่พระที่ผมบูชาก็มี พระพุทธเจ้าในวิหารของหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามนะครับแล้วก็พระสมเด็จรุ่นแรกของหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับ ที่ผมบูชานะครับ มีหลวงปู่ดูวัดสแกด้วยนะครับ ที่ติดตัวผมอยู่นะครับ นี่เราพยายามจดจำให้ดีนะครับจดจำให้ดีนะครับดูนะครับ ลักษณะการตัดนะครับลักษณะการตัดจะป้านๆนะดูนะครับท่านดูลักษณะการตัดนะครับจะป้านๆออกไปนิดหน่อยนะครับจะป้านๆออกนะพอดีผมก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรชี้ดูท่านดูลักษณะการตัดนะครับจะป้านๆออกนะครับ ตัวมันจะซูมออกนิดนึงอ่า นี่นะครับจะป้านๆออกหน่อยนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ตัดตรงเลยนะครับ ฝั่ง ฝั่งด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนี่นะครับจะป้านๆออกนิดหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับพอดีผมทำคลิปอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ นี่ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือนะครับ ด้านหลังก็จะไม่ค่อยจะไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกองค์นะครับเพราะว่าเป็นผ้าที่กดมือนะ องค์นี้เป็นพิมพ์นางแดงนะหายากนะครับเป็นพิมพ์นิยมครับถ้าสวยๆนี่ราคานี่สองหมื่นอัพเลยนะครับ นี่นะครับ นั่นดู อ่าดูหลายๆมุมนะครับมุมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนื้อหาจะออกฟูๆนะครับจะออกฟูๆนะครับเนื้อแน่นๆนี่ไม่ใช่นะครับ องค์นี้มวลสารจริงๆแล้วไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับผมเคยได้มา ตอนนั้นนะครับ มวลสารวัดระฆังนี่ลอยเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีเม็ดสีฟ้าๆสีเขียวๆอะไรด้วยนะ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับช่อง Kondin Channel นะครับเกี่ยวกับพระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับประสบการณ์พระเครื่องอะไรก็เยอะแยะครับที่ผมบูชามานะครับ องค์นี้ลานครับลานนี่นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้ผมกำลังสั่งตัดตลับอยู่นะครับ เพราะต้องใส่ตลับนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้บูชาใส่ กล่องไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ผมบูชาติดตัวอยู่ก็คือ พระหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับกับสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับองค์นี้ลานอย่างนี้เลยนะครับ แต่ไม่แตกนะครับไม่แตกนะแก่งมากนะแก่งมากนะครับ ผมทำคลิปอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ ให้ภรรยาส่งพระองค์นี้มาให้ เพื่อทำคลิปโดยเฉพาะเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Kondin Channel ครับ นี่ครับ นางพญา เขาเรียกว่านางพญาเศรษฐีนะครับหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตนะครับ สร้างน้อยนะครับราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นพิมพ์ที่ถูกที่สุดนะครับที่เป็นพระในดงครับนอกจากวัด นอกจากไอ้วัดลาดบัวขาวก็มีพิมพ์นี้นะครับ วัดวัดลาดบัวขาวนี่ก็จะจะถูกลงมานะครับ แต่นี่เป็น มวลสารในดงนะครับ หลวงพ่อตั้งใจทำ ตั้งใจทำมากเลยครับพระรุ่นนี้นะครับ ใครที่มีโอกาสแล้วก็มีกำลังทรัพย์หรือว่าชอบก็ หาเช่ามาบูชาได้นะครับเกื้อหนุนชีวิตนะครับ เกื้อหนุนชีวิตแต่เราก็ต้องทำทำงานทำความดีด้วยนะครับทำงานด้วย นะครับแล้วก็พระก็จะส่งเสริมให้เราได้ดีนะครับ ถ้าเราไม่ทำความดีแล้วเราไม่ทำงานแขวนพระไปก็เท่านั้นนะครับไม่มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพอดีผมก็มีธุระนะครับมามารีบๆพอดี มีเพื่อนโทรตามมานะครับ ผมก็ต้อง ไปแล้วติดธุระนิดหน่อยนะครับนี่นะครับเนื้อหาด้านหลังนะเป็นอย่างนี้นะแอนแอนนิดหน่อยนะครับ นี่แอนแอนนิดหน่อยนะครับแอนแอนเป็นรอยนิ้วมือกดนะครับถ้าอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยแท้เลยนะครับแท้เลยนะผมพูดตรงๆนะแท้เลยนะเก๊เก๊เขายังไม่ได้ทำนะถ้าลาลานอย่างนี้แท้เลยนะครับใครที่ไม่เป็นนะผมพูดตรงๆอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยแท้เลยครับนี่เช่าได้เลยครับลานลานอย่างเงี้ยนะ ลานลานขอบขอบอย่างงี้หรืออันนี้ลานเยอะเกินนะ จริงๆก็ลานขอบขอบอย่างเงี้ยนะ เนี่ยขอบขอบอย่างเงี้ยนะแท้เลยครับแท้เลยนะจะพิมพ์ไหนก็แล้วแต่แท้เลย ครับพระจะกดไม่ค่อยแน่นมากเนื้อจะฟาร์มๆนะครับ เนื้อจะฟาร์มๆฟูๆหน่อยนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Kondin Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ